อ่ะพ่อลูกค่ะ
<laughs>
นี่คือมาสัมภาษณ์เพราะว่าเป็นพ่อลูกกันอย่างนี้ คือผมเนี่ยเป็นพ่อแค่ในละครในละครในละครแล้วก็แบบ
ใช่ใช่
แล้วก็เป็นพ่อ ในความคิดใน flashback ด้วย
อ่า
แต่ว่าคนที่เล่นเป็นพ่อน้องพิงค์จริงอ่ะไม่ใช่เรา
ใช่ใช่
โอ้ยเอาไม่ขึ้นหรอกเงี้ยหน้าอย่างเงี้ย
ทำไมผู้จัดเขามาแล้วว่าเออพี่เกดเอาแก่ลงไม่ได้อย่างเงี้ยหรอ
เปล่าอันนี้ก็พูดเราเองแต่ว่าขออาจจะมีขอไปแจมให้แบบว่าเหมือน
พูดเลย ใช่
แต่ตอนนี้ยังไม่ในส่วนผมยังไม่ได้ถ่ายทำหรืออะไรนะแต่ว่าคิดว่าน่าจะมีไปแจมสักหน่อยอะไรเงี้ยครับ
ตัวจริงยังหนุ่มอยู่เลยนะ
ดีมากพีคพูดได้ดี
ได้ครับ
พอรู้ว่าต้องมาเป็นลูกพี่เกดรู้สึกไงบ้าง
รู้สึกโอ้โหต้องเล่นเป็นพี่ใหญ่ เอาโอเคเคลียร์กันก่อนนะเคลียร์กันเอง
เราต้องยอมรับความจริงค่ะอ่ะ
ได้
อ่ะเราเล่นเป็นลูกคุณชายธราธรแล้วกัน
ครับ
ครับก็รู้สึกดีใจครับแล้วก็ตื่นเต้นนิดนึงเพราะว่าต้องเล่นเป็นพี่ใหญ่ สำหรับคุณชายธราธรก็เป็นพี่ใหญ่ด้วย
อืม ใช่ใช่
แล้วก็มีโอกาสได้เจอกันนอกรอบก่อนแล้วก็พูดคุยกัน
เออ
ว่ายังไงอะไรยังไง
ใช่ใช่
ครับผม
ก่อนหน้าที่จะมาเจอนี่กลัวคุณพ่อจะดุไหมคะ
กลัวครับกลัวแต่ว่าไม่ก็อาจจะอยู่ในละครแต่ว่าตัวจริงเขานิสัยดี
เออ
จริงเหรอคะพี่เกด
ผมตัวจริงผมน่ารัก
เออ
พี่ยังอันนี้ยังไม่ได้เข้าฉากกับน้องเลยเออ
อ๋อแต่วันนั้นเหมือนเห็นถ่ายรูปด้วยกันที่พี่จ๋าลง
ใช่ไปเยี่ยมที่กองใช่ไหม
อ๋อใช่ วันนั้นน้องอ่ะถ่ายละครอยู่แล้วคือเผอิญว่าผมเล่นฟิตเนสที่นั่นพอดีแล้วก็เห็นกองพอดีก็เลยได้แบบไปทักทายอะไรอย่างเงี้ยก็เลยไม่ได้ออกกำลังกายเลยคุยกันยาว
ครับ อืม
แฟนๆก็เลยแซวเลยว่าพ่อลูกเจอกันแล้ว
เออใช่
แล้วก็ในละครในละครในละครเอง
ก็บอกแล้วเราก็แฮชแท็กแล้วว่าในละครในละครในละคร
อ่า
อะไรอย่างนั้น
คือพอแบบถูกเรียกว่าเป็นพ่ออย่างเงี้ยความรู้สึกพี่เกดเป็นยังไงบ้าง
ก็รู้สึกเอาจริงๆมันก็แบบ ขำๆแหละเราก็แบบว่า บางทีก็นั่งคิดว่าเออว่ามาถึงจุดหนึ่งที่แบบว่านอกจากจะเป็นพี่แล้วก็ดูเป็นนักแสดงที่โตกว่าน้องๆหลายๆคนแล้วแล้วยังต้องเป็นพ่ออีกอะไรเงี้ย ก็เขินๆแล้วก็ก็เข้าใจได้นะแต่ว่าเราก็รู้แหละว่าในเรื่องของการถ่ายทำเรามันเป็นแบบรับเชิญอะไรอย่างนี้เออแต่ถ้าวันหนึ่งที่ต้องเล่นเป็นพ่อแบบจริงๆแล้วต้องมีลูกเนี่ย วันนั้นก็คงจะรู้สึกมากขึ้นกว่านี้
ขนาดนี้ไหวไหมโตขนาดนี้ไหวไหมถ้าเกิดวันหนึ่งจะต้องเล่นจริงๆอ่ะ
อะไรนะ เฮ้ยบ้าให้ผมเล่นเป็นพ่อแล้วพีคโตขนาดนี้ไม่ได้
โอ้
ผมต้องเป็นพ่อผมมีลูกตั้งแต่อายุเท่าไหร่ก่อน
ก็นั่นไง
มันยังไม่ชินเหรอตอนนี้คือมันยังไม่ชินเหรอครับมันยังแบบไม่ค่อยได้ใช่ไหมครับพี่เกด
ใช่ ไม่ได้ไม่ได้ ยังไม่ได้คือเคยเล่นเป็นพ่อแ
อ่า
พอเด็กน้อย
บบ ลูกเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
จริงๆเวลาเล่นละครที่ต้องเล่นเป็นพ่อมันก็ต้องทำการบ้านเยอะนะครับเพราะว่าในความรู้สึกของคนที่เล่นเป็นพ่อแล้วมีลูกน้อยตัวเล็กๆอ่ะมันความรู้สึกเราคนเราไม่ได้มีลูกจริงอ่ะมันก็แบบก็ยากเหมือนกันอะไรเงี้ยผมว่าไอ้จุดที่ต้องเล่นเป็นพ่อจริงๆคงอีกนานใช่
อืม
อย่าง character ของชื่ออะไรนะในเรื่อง
อาศิระ
ศิระ
คำถามมันร้อนไหม
จะมีความเหมือนหรือแตกต่างกับคุณชายธราธรยังไงบ้าง
คือตอนที่เล่นคือเข้าฉากกับพ่อจริงๆในเรื่องเนาะก็
อืม
มี detail ที่แบบเราคล้ายๆกันอย่างเช่นวิธีการพูดการนั่ง
พูดค้าไหมพูดค้าไหม
พูด
เออ
พูดค้าพูดค้า
นี่จุดขายจะบอกให้
พูดค้าพูดค้าสมัยนั้นก็พูดค้ากันด้วย
ใช่ใช่
ใช่ แล้วก็เป็น
ค้าขาหน่อย
ผู้ชายที่แบบมีความอบอุ่นอะไรเงี้ยครับเป็นพี่ชาย
อืม
ที่คอยดูแลเหมือนกันเด๊ะเลย แล้วก็จะโดนแซวในละครว่าเออคุณชายธราธรเข้าสิงนะอะไรเงี้ย
อืม
แต่ spoil มากไม่ได้เดี๋ยวพี่จ๋าว่า
อ๋อโอเคโอเค
ใจไหมคะลูกชาย
ภูมิใจครับ
ถ่ายทอด
ภูมิใจภูมิใจดีใจที่พีคมาเล่นเป็นนักแสดงเป็นลูกเราอะไร
ดีใจเหมือนกัน
ดีใจ
พี่รู้สึกว่าแบบความที่แบบเป็นพ่อไม่ใช่หมายถึงเป็นพ่อนะหมายถึงแบบมีพี่เกรทที่แบบเป็นพ่อของเราอะไรเงี้ยรู้สึกว่าเอามันมีพลังมาก
เป็นไง
แล้วก็ตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วอันนี้จริงๆจากใจเลยจริงๆครับ
ขอบคุณครับ
อย่างที่พี่เกณฑ์จะไปรับเชิญจะได้เจอกับพีคไหมคะหรือว่าไม่เกี่ยว
อุบไว้ก่อนเนาะ
อุบไว้ก่อนอุบไว้ก่อนดีกว่า
อุบไว้ก่อนอุบไว้ก่อนฮะ
ถ้าเจอกันแล้วต้องแบบมีเฮแน่ใช่ไหมพี่หรือไง
คงต้องเจอแหละเนาะ
เออ
เออ
ฮะ
จะได้ของพี่เกณฑ์เยอะไหมคะรับเชิญเยอะไหมคะ
คือจริงๆตอนนี้ยังไม่ถึงขั้นตอนนั้นนะครับแต่ว่าก็มีพี่จ๋าก็มาคุยด้วยบ้างอะไรเงี้ยแต่อันเนี้ยยังไม่ได้มีการ confirm อะไรนะแต่ถามว่าส่วนตัวอยากเล่นไหมเอออยาก อยาก
แฟนคลับอยากรู้ว่าตอนเจอกันครั้งแรกนี่ชวนกันคุยเรื่องอะไรครับ
หมายถึงอะไรนะ
เจอกันครั้งแรกชวนกันคุย
เราเจอกันครั้งแรก
แบบนอกรอบอะเหรอ
เรื่องอะไร ใช่ค่ะ
วันนั้นที่ไปเจอกัน
อ่า
ไอ้บ้าออกสื่อไม่ได้หรอก
อุ้ยจริงเหรอ
ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น ทั่วไปทั่วไป
ทั่วไปเรื่อย
เล่นละครบ้างอะไรบ้างคือเราสองคนบางทีเราชอบอะไรเหมือนกันเออ
ๆใช่ครับ
เช่น
สาว
การ์ตูนการ์ตูน
การ์ตูน
เอาเหรอมีคุยเรื่องสาวกันไหมครับพี่ไม่มีไม่มีเหรอ
ไม่มีไม่มีไม่มี
ไม่มี
โอ้โห
เราปฏิเสธเร็วอ่ะ เราปฏิเสธเร็วมากเลยอ่ะ
มีพิรุธมากพี่เก๋
คือพี่อะตอบแล้วพวกเนี้ยชอบไปแซว
อ๋อ ถ้างั้นสัมภาษณ์พี่เกคนเดียวแล้วกัน
ไม่มีไม่มี ไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยว
ไม่ <laughs> แซวแซว
พอแล้วมั้งผมว่าน่าจะโอเคแล้วแหละ
โอเคพี่เก๋เขินด้วยแล้ว
โอเค อ่ะก็ฝากละครนะครับไม่ว่าจะดวงใจเทวพรหมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผมหรือว่าเรื่องของแบบน้องๆทุกคนในซีรีส์นี้ก็อยากฝากให้ทุกคนติดตามเพราะว่าเท่าที่ผมเริ่มเห็นการถ่ายทำอ่ะโอ้โหแบบละเอียดมากตั้งใจมากภาพสวยมากอยากให้ดูกันน่าจะเป็นอีกซีรีส์หนึ่งที่น่าติดตามของช่อง3ครับ
สุดยอดครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณครับใส่ฟิลเตอร์ให้ด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ
ร้อนไหมคะคุณเกณฑ์
แล้วอยู่กับพีคด้วยกู